นะเข้าไปอยู่ ในแผ่นดินแห่งนั้น แล้วก็ท่านนบีสุไลมาน ก็เข้าได้ไปอยู่ในแผ่นดินแห่งนั้น ต่อมานบีซักริยา นบียะฮยา และนบีอีซา และในประเทศ นี้ก็มีหมู่บ้านหนึ่ง ที่ชื่อหมู่บ้านอันนัมละ หมู่บ้านมด นะฮะที่มดพูดได้ นะที่มดพูดได้บอกว่า พวกเราต้องระวังตัว ทหารของนบีสุไลมานกำลังเดินทัพมา เพราะพวกเขาไม่รู้ นะที่เขาเหล่านั้นจะเหยียบพวกเราอยู่ใต้ใบไม้ ก็ตอนนี้ก็ถูกทำลายด้วยยิวอิสราเอล เป็นแผ่นดินที่ท่านนบีที่อัลลอฮฺใช้ให้ท่านนบีมูซาอพยพจากอียิปต์ ไป สู่ เมืองมุกัดดัสะ เมืองที่ทรงเกียรติแห่งนี้ นะ แล้วก็ แต่ต้องทำสงคราม กับชาวมามาลิก จากมนุษย์ที่โหดร้าย นะ บันิอิสราเอลส่วนหนึ่ง บอกว่า เราไม่เข้าไป จนกว่าบรรดาผู้ร้ายเหล่านั้นหรือผู้ก่อการร้ายเหล่านั้นจะได้ออกมา พวกเขาก็กล่าวว่าอิซฮับอันตะวะร็อบบุกะ เจ้าจงไปมูซาเจ้าจงไปกับพระเจ้าของเจ้าเถิด พวกเราจะไม่ไป ครับ นี่คือเริ่มต้นของยิว ที่ฝ่าฝืน ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม ที่ไม่ยอมเข้าไป ในแผ่นดินแห่งนี้เพราะกลัวสงคราม ท่านนบีมูซาก็ได้เข้าไปกับบรรดาผู้ศรัทธาในบรรดาชาวยิวเช่นกัน นะ เข้าไปในเมืองนี้ ในบัยตุลมุกัดเดสนะหรือมัสยิดอัลอักซอ ส่วนบรรดาผู้ที่ไม่ยอมเข้าไปก็เป็นยิว นะก็เป็นยิวที่ฝ่าฝืน อัลลอฮ์ทำการลงโทษพวกเขาเหล่านั้น โดยให้ตะเวนอยู่บนทะเลทรายไม่มีที่อยู่ ระยะเวลา40 ปีด้วยกัน นี่คือต้นกำเนิดของยิว ที่ ฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็มาจนถึงวันนี้ ส่วนบรรดายิวที่อยู่กับท่านนบีมูซาก็เป็นมุสลิม นะเป็นมุสลิม นะไม่มีใครที่จะเป็นยิว ท่านั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวว่าศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดต่อบรรดาผู้ศรัทธาก็คือยิว ยิวที่ปฏิเสธ ต่อท่านนบีมูซา นะครับ ฉะนั้นวันนี้ นะก็มีสงคราม ที่เราก็รู้จักกันเห็นกันในข่าวคราวต่างๆนะครับมากมาย นะที่ นะพี่น้องของเรามุสลิมทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กคนแก่ นะ ได้ถูกฆ่า อย่างไม่รู้อิโนอิเน่ นะตอนนี้ ปาเลสไตน์ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว เหลือจุดเดียวก็คือฉนวนกาซา หรือเมือง กอซา ซึ่งมีคนประมาณ เหลืออีกประมาณ2 ล้านกว่าคนตอนนี้ไม่ถึงแล้ว นะครับ เหมือนบ้านเราเนี่ย นะจังหวัดสตูลเนี่ยนะครับ นะยิวมันเอาหมดแล้ว เหลือฉลุงตำบลเดียวหรอก นะครับตอนนี้ เหลือฉลุงตำบลเดียว นะที่ชาวฮามาส ที่มุญาฮิดีนชาวฮามาสกำลังปกป้องอยู่ ซึ่งพวกเขาไม่ใช่รัฐบาล แต่เป็นนักรบ ที่ต้องการปกป้อง ปาเลสไตน์ ส่วนรัฐบาล ของปาเลสไตน์นั้น นะ ที่สหประชาชาติยอมรับนั้นทำอะไรไม่ได้ นะสุดท้ายก็ต้องกลุ่มนักรบฮามาสนี่แหละกำลังปกป้องปาเลสไตน์อยู่ นะ ซึ่งจุดสำคัญที่สุดเขาก็อยู่ที่ฉนวนกาซา เป็นที่สุดท้าย ของพี่น้องปาเลสไตน์ดังนั้น เรา อยู่ที่นี่ ด้วยความสันติ มีกินมีใช้ แถมมีโอกาสได้เรียนอีก นะฮะมีอาหารเช้าอาหารเที่ยงอาหารเย็นมีรถขับ แต่ขณะเดียวกัน นะเด็กๆรุ่นเธอ เล็กกว่าเธอ ไม่มีที่จะเรียน ไม่มีที่จะนอน เช้าเย็น นะได้ยินแต่เสียงอะไร เสียงลูกระเบิด ฉะนั้นในภาวะแบบนี้ครับนักเรียน เดียวกันอยากจะบอกพวกเธอว่าให้เรานั้น พยายามนึกอยู่ในใจตลอด ว่า ขอตะอาลาทรงช่วยเหลือพวกเขา ทรงคืนบัยตุลมักดิสให้กับพี่น้องชาวคริสเตียน ซึ่งเป็นมัสยิด นะที่อัลลอฮฺได้ทรงสร้างหลังจากมัสยิดอัลฮารอมมักกะฮ์ ซึ่งใครละหมาดที่ตรงนั้น หนึ่งเวลาจะได้เท่ากับ500ผลบุญ ตอนนี้ถูกยึดครอง โดยอิสราเอลแล้ว ละหมาดไม่ได้ ถ้ามันให้ละหมาดก็ละหมาดได้ถ้ามันไม่ให้ก็ละหมาดไม่ได้ ถ้าละหมาดแล้วมันถีบเราก็คว่ำ ถ้ามันปล่อยก็ละหมาดได้ นะฉะนั้นเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนักเรียนก็เห็นอยู่นะในข่าว ในมือถือ ใน YouTube ต่างๆนะครับ ท่านเราเป็นมุสลิมเหมือนกัน นะครับมีเป้าหมายเดียวกัน ก็เพียงผู้จัดการต้องการให้พวกเรานั้นอยู่อย่างสงบ อย่าให้อัลเลาะห์โกรธ เราไม่มีโอกาสที่จะได้ไปช่วย แต่ให้เราเป็นคนดี นะครับ ขอให้พวกเราเป็นคนดีมีอีหม่านละหมาดครบ5เวลา ก็จะเป็นเสบียงสำคัญ ที่จะช่วยเหลือพวกเขาได้ นะครับ แค่ให้พวกเราเป็นคนดีตั้งใจทำหน้าที่ของเรา ให้สมบูรณ์ที่สุด และในใจนึกตลอดเวลา ด้วยความดีของเราที่มีอยู่เนี่ยขออัลลอฮฺได้ทรงช่วยเหลือพวกเขา นะครับนักเรียน แค่นี้แหละอินชาอัลลอฮ์เราก็มีส่วนร่วม นะฮะมีส่วนร่วมกับพวกเขาแล้ว นะฮะ ไม่จำเป็นจะต้องไปหรอก ไม่จำเป็นจะต้องเดินขบวน ไม่จำเป็นจะต้องประกาศแต่ขอให้จิตใจของพวกเราทุกคนนั้นอยู่อย่างสงบ ปฏิบัติ อามัลอิบาดะห์ตั้งใจเรียน ในช่วงนี้อย่าเที่ยวเกะกะเกเร นะ อยู่อย่างสำรวมตน เหมือนหนึ่งเราอยู่ในสงคราม เหมือนหนึ่งเราอยู่ในหมู่พวกเขา แค่นี้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะ ให้การช่วยเหลือพวกเขาแต่ถ้าเราเกเร นะ เราไม่เอาเรื่อง เราไม่ตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้ดี นะครับ ถ้ายิวเหล่านั้น มันสามารถที่จะ ยึดกาซาได้ มันจะยึดทุกที่เลยในโลกนี้ เรียนเชื่อเถิด เพราะยิวมันถือว่าคนที่ไม่ใช่ยิวนั้นคือทาสทั้งสิ้น นะครับ เพราะยิวมันถือว่าคนที่ไม่ใช่ยิวนั้น คนที่ไม่ใช่อิสราเอลนั้น มันต้องเป็นทาส มันอย่างเดียวเท่านั้น โดยเหตุนี้เองที่เยอรมันฮิตเลอร์ต้องทำลายพวกมัน ทำลายพวกมันให้สิ้นซาก แต่ก็ไม่หมด เพราะอังกฤษกับอเมริกาฝรั่งเศสให้การช่วยเหลือ และก็พามาอยู่ที่ปาเลสไตน์ เป็นนิคมพัฒนาตนเอง แต่สุดท้ายเป็นยังไง ในความชั่วของมัน มันก็คือชั่วอยู่ดี ฉะนั้นทุกคนรู้ นักเรียนไปถามเลย ไปถามศาสนาไหนก็แล้วแต่ ทุกคนมีแต่กลัวยิว ทุกคนรู้นิสัยของยิวนะครับ ฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่เราต้องขอดุอา ดุอาให้มันไม่สามารถที่จะยึดกาซาได้นะฮะ ขอให้อัลเลาะห์ตะอาลาได้ดลใจพี่น้องมุสลิมทั่วประเทศได้ช่วยเหลือกลุ่มของฮามาส เพื่อที่จะปกป้องฉนวนกาซาและยึดบัยตุลมักดิสกลับมา และมันก็จะถูกทำลายโดยปริยาย ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็ถ้ามันยึดฉนวนกาซาได้เมื่อไหร่ มันก็ยึดได้ทั้งโลกเลย และมันก็ถือว่าถ้ามันยึดกาซาไม่ได้ มันก็จบ ยิวก็จะจบ จะไม่มีอำนาจเท่านั้นนะครับ ตอนนี้บางประเทศนะครับ เขาเริ่มทำลายยิวแล้วนะ เริ่มทำลายยิวแล้วนะ เช่นประเทศตุรกีนะฮะ ยิวอยู่ตรงไหนขับไล่ออกหมดนะครับ ยิวเปิดร้านตรงไหนไปปิดร้านหมดนะ เพราะว่าถ้ายิวมันชนะที่กาซาเมื่อไหร่ มันก็จะชนะในประเทศอื่น ก็เลยประเทศบางประเทศก็เลยปิดซะก่อนนะ กลัวยิวจะชนะที่กาซาก็เลยปิดซะแล้วในประเทศของตนนะครับ ก็ตอนนี้มีหลายประเทศแล้วนะที่กำลังกำจัดยิวที่ไม่ได้อยู่ในอิสราเอลนะครับ ฉะนั้นเราเพียงทำตัวให้ดี ให้อัลลอฮ์สงสารเรา และความสงสารเราเนี่ยส่งผลให้พวกเขาเหล่านั้นได้รับชัยชนะและสามารถปกป้องนะฉนวนกาซาให้ได้ อินชาอัลลอฮ์ครับ อินชาอัลลอฮ์ครับ นักเรียนทำตัวให้ดีนะครับ ทำตัวให้ดี อย่าเที่ยวเกะกะเกเรนะครับนะ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็เราจะเดือดร้อนไปด้วย อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์